สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านน้ำครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ผมกับแม่น้ำมนต์สิพามาไต่จีโน่นนี่คือเก่าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมน้ำกันครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้
เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง
ไปลุ้นกันครับ อะไร
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่คือจั่งบางๆแหน่
บ่ค่อยมีตัวอยู่ต่ำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
ตัวอยู่ต่ำๆก็บ่ค่อยมี
มีแต่สูง
<laughs> มาหาลุ้นนำกันพี่น้อง เพิ่นสิลงไปหลุมอีกแล้วพี่น้อง
ลงไปข้างล่างอีกก่อนครับผม
บ่เทื่อหมานเพิ่นว่า
ตากล้องบ่ต้องลงมา
<laughs> หวาแห้งทุลักทุเลแห้งกกดี แต่ก็ คันมันก็ ครึ่งถุงไปเลยพี่น้อง ไปถ้าลุ้นกันค่ะพี่น้อง มาลุ้นเป็นกำลังใจให้คนตกปลาหาเห็ดในเด้อพี่น้อง มาลุ้นกันค่ะมื้อนี้ว่าเฮาสิได้บ่คือจังเงียบๆไป
ได้บ่หลายครับมื้อนี้ต้นนี้ มันบางเนี่ยแหละครับผม
มันเริ่มบางแล้วพี่น้อง
สงสัยจังกะเว้นเขาเจ้ามาขุด
เดี๋ยวไปเบิ่งกก
โอ้ยบ่แม่น30อยู่บ่นี่
ไปเบิ่งกกไม้ตืมใส่พี่น้อง
มีอีก2 กก 2ต้นอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
เทื่อได้ปน พี่น้องเฮามาหอดกกที่สองแล้วนี่นี่พี่น้อง
ตัวต่ำๆเด้อพี่น้องให้แม่น้ำมนต์เก็บครับ
ตัวตามพี่น้อง ไปเก็บกันค่ะพี่น้อง เห็นหลายอยู่พี่น้อง อยากจับให้เบิ่งอยู่ <laughs> แต่ก็อยู่สูงอยู่พี่น้องเอ้ย
อันก็จับถึงเด้อครับผม มีกล่องครับผม
นี่ตัวตามพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องน้องเว้นนี่แม่น้ำมนต์เพิ่นมาลอยขุดเพิ่นก็ได้ขวหนึ่งอยู่ครับผมได้ถ้วยหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอากล้องเอาโทรศัพท์มานำครับผม เพิ่นก็ได้ฮู้ละ10อยู่เดะล่ะพี่น้อง กลางคืนก็เลย มาซ้ำเบิ่งอีกครับผม เดี๋ยวลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ ว่าสิได้บ่มื้อนี้ ป๊าดพี่น้องตัวนี้อยู่ต่ำๆเลยครับผม นี่ ไปครับพี่น้องขึ้นไปหาต้นเทิงน้ำแม่น้ำมนต์พุ่นครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหลายอยู่ครับพี่น้อง ต้องปีนขึ้นไปเด้อครับผมไปครับ นี่
นี่พี่น้องกกที่สอง
ถือว่าหลายเลยเด้อพี่น้องนี่
ครึ่งถุงอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว ให้แม่น้ำมนต์ใส่ขวดก่อนครับยันถุงหลุดครับผม <laughs>
บ่ได้เปลี่ยนถุงพี่น้องใส่ถุงเก่า
ถุงเก่าถุงหมานเปลี่ยนบ่ได้
<laughs>
เอา ได้หลายอยู่ครับต้น
พ่อน้ำมนต์พุ่นสุ เห็นอยู่เรื่อยอยู่พี่น้อง
มันโตกับสู้บ่ถือครับ มันสูง
<laughs> สูงโพดก็เอาบ่ถึง เอาได้ซ้ำที่เอาได้นั่นล่ะ
นั่น นั่นมาแล้วบัด มาแล้วบัด
บินมาหาเพิ่นแล้วพี่น้อง <laughs>
ว้าย เว้าบ่ทันสุดความ
ไปทารุ่นกันนะพี่น้องไป บังหวดคาพี่น้อง วางทองไปก่อน ตามพ่อน้ำมนต์สุสีนู่นแล้ว ซิมเบิงหวานบ่ ไปค่ะพี่น้อง ลงมาแล้วพี่น้องรอบสุดท้ายแล้ว
บางแห้งแล้วครับมื้อนี้
มันบ่ค่อยลงแล้วพี่น้อง
เริ่มห่างแล้วครับผม
เริ่มห่างแล้วล่ะ นอกจากสิไปขุดเอาในหูคุณพี่น้อง
สงสัยมาดูแล้ว
<laughs> ดูหยัง
ก็ ถือว่าหมานอยู่ครับ
ได้พอกินอยู่มาแต่แต่ละเทื่อก็ได้
เดี๋ยวให้แม่น้ำมนต์ใส่ขวดครับผม
ไปค่ะพี่น้องใส่ขวดก่อน
ครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับขึ้นมาต้นแรกก็ได้2ตัวครับให้แม่น้ำมนต์เพิ่นเป็นคนสุคนแย่ เดี๋ยวจังไดสิกลับเข้าบ้านแล้วครับผมบัดนี้เดี๋ยวสิไปสรุปให้เบิ่งอยู่บ้านครับ
โอ้ยกกนี่จังพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องกกทางเข้าบ้านตอนแรกว่าสิกลายไปเลยเด้อพี่น้อง
บ่คิดบ่ฝันบู้เครื่องถุงแล้วพี่
เครื่องถุงอีหลีเหรอนี่ครับผม
ไปพี่น้องไปแกะอยู่บ้านพุ่นเด้อ ถุงนี้ ไปสรุปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านเด้อพี่น้อง
ครับผม นี่ครับพี่น้องต้นสุดท้ายได้ครึ่งถุงอีหลีนี่ครับผม
กกทางเข้าบ้านพี่น้อง
แล้วตัวที่อยู่ในขวดเด้อพี่น้อง
คิดว่า
มามื้อนี้นึกว่าสิบ่ได้300บ่อยู่แล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้
300เกือบ400พุ่นละพี่น้องเอ้ย
ในถุงนี่ก็ บ่แม่นน้อยเด้เนาะแม่น้ำมนต์
มันแม่นน้อยเด้อนี่
<laughs> เดี๋ยวเอาใส่ขวดเลย
<laughs>
ขวดเจาะรูไว้ครับมันจั่งบ่ตายครับพี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับสรุปแล้ว บ่น้อยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ รวมๆแล้วน่าสิ บ้าน่าสิ400อยู่ครับพี่น้อง คาดว่าสิส่ำนั่นล่ะครับผมถือว่าหมานอยู่ครับไป ชั่วโมงเดียวครับพี่น้องหมานอยู่ครับผม ครับผมจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์นำแหน่เด้อครับผม จังใดก็กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ